เอาละครับ เฮาจะมาทำสูตรแบบเชฟข้าวแก๋งครับ จี้สลัมบัมเลยนะ หนึ่ง สอง สาม
ไม่แบบเหมือนกะหล่ำอะ
นี่ครับ ช่วงนี้มือขึ้นจริงๆ ครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอยู่ดีกินหวานครับ วันนี้มาปะกับปี้หนานเกิมเหมือนเดิมครับ ของกิ๋นลำอยู่ตี้คนมัก โอ้ย ดึกขนาดวันนี้ปุ้นน่ะ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มปุ้นน่ะ ต้องขออภัยสำหรับคนตี้อยู่ข้างบ้านด้วยนะครับ เหม็นแน่ๆ หอม อีแบบจะเหม็นหอมแน่ๆ นะครับ วันนี้ปี้หนานเกิมนำเสนอเมนูอาหารจานเดียวครับ กิ๋นเมื่อใดก็อร่อยครับ จะกิ๋นกับข้าวก็ลำๆ นะครับ จะกิ๋นกับแกล้มก็เหมาะขนาดครับ กิ๋นได้คืนฮุ่งนะครับ วันนี้นำเสนอเมนูนี่เลยครับ ยอดกะหล่ำครับ เฮากิ๋นผัดกะหล่ำไปเรียบร้อยแล้ว เฮามากิ๋นยอดกะหล่ำกั๋นดีกว่าครับ ยอดกะหล่ำผัดหมูกรอบครับ ยอดกะหล่ำผัดหมูกรอบ หรือหมูกรอบยอดกะหล่ำนั่นเอง อันใดก็ได้ ปิ้นซ้ายปิ้นขวาก็ได้นะครับ เอาละครับ เฮาจะมาทำสูตรแบบเชฟข้าวแก๋งครับ ก็คือตุ๊บกระเทียม ตุ๊บพริกนะครับ เอาใส่บนกะหล่ำนี่เลยนะครับ แล้วก็เอาน้ำมันหอยวะ ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรสนะครับ พริกไทย น้ำนะครับ หยอดลงไปเลย แล้วก็เอากระทะฮ้อนๆ ปุ๊บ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  ใส่ก็ซึม ปุ้นน่าจะเอาหลังคาปึ๊ดเลยครับวันนี้นะ เอาเนาะ พร้อมแล้วครับ เริ่มต้นในก๋านมาทุบกระเทียมนะ หื้อมันแตกก่อนนะครับ เฮาจะบ่ตี๋จะอี้ครับ คร้านเก็บครับ เอามือตุ๊บเอา นี่ อี้เลยครับ โอ้โห เอาละครับ เรียบร้อย สับนิดหน่อยครับ หื้อมันได้แตกตั๋วแหมหน่อย นี่ ต่อไปพริกครับ พริก พริกก็ตุ๊บเอานะครับ พริกตุ๊บเอา อ้าว วันนี้เฮาจะแบบแซ่บๆ ครับท่านผู้ชม พริกจัดหื้อเลยครับ กี่เม็ดนี่ 8 เม็ดนะครับท่านผู้ชม แต่ 8 เม็ดแบบเป้งๆ เลยนะ เอาแบบเผ็ดๆ กลมกล่อมกลมกล่อมเลย โด ท่านผู้ชม เหี่ยเบอะ เหี่ยเบอครับ เก็บใส่ก่อน เป๋นหยังครับ ผักปลอดสารพิษ แต่โต๊ะจะปลอดสารพิษก็บ่ฮู้นะครับท่านผู้ชม นี่ เรียบร้อยแล้วครับ เอาพริกกับกระเทียมใส่ลงไปนะครับ เรียบร้อยแล้วก็มาใส่น้ำมันหอยครับ น้ำมันหอย ใส่ไปครับ น้ำมันหอยจะมีรสชาติกลมกล่อมนะครับ แล้วก็จะมีรสชาติมันๆ เค็มนิดเดียวนะครับ ตามด้วยนี่ซีอิ๊วขาวครับ นี่ อันนี้เค็มเลยนะครับ เค็มหวาน อ้าว ตามด้วยผงปรุงรสนะครับ วันนี้เราต้องใจ๊เขาหน้อยนึ่งนะครับ แต่บ่ใส่เยอะ เพราะเดี๋ยวจะสาบกลิ่นล้ำไป เอาละครับ ตามด้วยน้ำตาลครับ น้ำตาล ตัดความเค็มครับ ตัดความเค็มสักหน้อยนึ่ง ประมาณ 1 ช้อนชานะครับ แล้วก็ตี้สำคัญก็คือ ใส่น้ำเปล่าลงไปเลยครับ เฮาบ่มีน้ำสต๊อกครับเปื้อนๆ ถ้าใผมีน้ำสต๊อกก็ใจ๊น้ำสต๊อกครับ ก็คือน้ำต้มกระดูกหมู กระดูกไก่ กระดูกวัว กระดูกควาย แต่ถ้าเฮาบ่มีน้ำสต๊อก เฮาก็ใจ๊น้ำเปล่าได้ครับ เรียบร้อยแล้ว เฮามาตั้งกระทะกั๋นเลยครับผม ครับ เริ่มต้นจากก๋านตี้เฮาจะเตรียมกระทะครับ จุดไฟ จุดไฟท่านผู้ชม เอาน้ำมันหมูครับ วันนี้เฮามีน้ำมันหมู เฮาก็จะเน้นบริการน้ำมันหมูครับ ใส่พอประมาณเนาะ มาครับ มาดูตี้กระทะเทก็ได้ครับท่านผู้ชม เรียบร้อยแล้วนะครับ เฮาจะทำหื้อน้ำมันหื้อมันฮ้อนสักหน่อยก่อนนะครับ เฮาเผากระทะเหมือนเมนูผัดกะหล่ำนะ ผัดกะหล่ำทอดน้ำปลาครับ ควันโขมง เดี๋ยวเอาจ้อนนี่กิ๋มครับ ล้างจ้อนก่อน ในบ้านระวังนะ จิสล่มบ่มเลยนะ หนึ่ง สอง สาม
ไม่แบบเหมือนกะหล่ำอ่ะ
พริกโขครับ
อ๋อ วันนั้นมันเป๋นอันนี้เลยเหรอ น้ำ
วันนั้นมันมีน้ำเยอะ
เอาไป
เอาครับ ผัดผักมื้อนี้ใจ๊ไฟแฮงๆ นะครับ ใจ๊ไฟแฮงๆ หื้อมันลุ่ม หื้อมันลุ่ม หื้อมันสุกแบบกรอบๆ นะครับ เดี๋ยวสักกำน้ำของผัดก็จะออกมาเองนะครับ สักครู่ สักครู่นะครับ หอมๆ นะครับ เอาละ โอ้ย นะครับ กลิ่นหอมครับ เขียวเลยครับท่านผู้ชม นี่น้ำมันออกมาเองครับ นี่ครับเพื่อนๆ ผัดไปสักครู่หนึ่งก่อนนะครับ ให้มันลุ่มๆ ก่อน วันนี้เฮาผัดยอดกะหล่ำใส่หมูกรอบนะครับ สูตรเผ็ดนะครับ ก็คือหมายถึงใส่พริกลงไปนั่นเอง บ่ได้เป๋นน้ำมันหอยนะครับ สูตรเผ็ด สูตรเผ็ด ใส่พริกลงไปเลย เอาละครับ เปื่อยละนะครับ นี่ใส่นางเอกของเฮาครับ หมูกรอบนะครับ หมูกรอบ 2 ขีดนะครับ มาเอี้ยครับ 100 บาท น่ากิ๋นขนาดเลยครับท่านผู้ชม โอ้โห น้ำมันเหลืองอร่ามชามนะครับ ดูครับน้ำนี่ ไอ้ยะ ธรรมดานะครับ เอาละครับ พอแล้วครับ ปิดไฟครับ ใส่พริกไทยนะครับ ชอบนักก็ใส่นัก บ่ชอบก็ใส่น้อย มา เพื่อนๆ เรามาชิมกันดีกว่าครับ ว่ารสชาติจะเป๋นจะไดครับ นี่ ชิม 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 โอ้ย ฮ้อนอะละนะครับ
จ้อน จ้อน จ้อน
นี่ครับ โอ้ย ช่วงนี้มือขึ้นจริงๆ ครับท่านผู้ชม อร่อยสุดยอด ไป เอามาตักใส่จานแล้วก็มากิ๋นข้าวกั๋นครับ เป๋นตั๋วอย่างสักเล็กสักน้อยนะครับ มาแล้วครับ ต้อนฮับแม่บ้านสายเขียวครับ สวัสดีเจ้า นะครับ อย่างตี้บอกครับ วันนี้เฮาจัดเมนูนี้เลยครับ ยอดกะหล่ำหมูกรอบนะครับ ผัดหมูกรอบนะครับ โอ้ย เหมาะขนาดนะครับท่านผู้ชม เอามาหนุน นี่
ตกนะ
กั๋วเปื้อนๆ บ่หันครับ เอาตี้จุดแก๊สหนุนเหียหน้อยนึ่งนะครับ มา เอามากิ๋นกั๋นเลยครับ ก็จะใช้เวลาสักชั่วขณะนึ่ง นะครับ ยอดกะหล่ำอี้เลยครับ เขียวๆ อี้เลยครับเปื้อนๆ หันก่อ บ่มีม่าน บ่มีอย่างนี้เลยครับ เขียวๆ สดๆ ไปเลยนะครับ อ่ะ ชิม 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 ชิมน้ำ
อร่อย
เค็มพอดีครับ หวานแล้วก็ อุ้ย เผ็ดตวยมาครับ อร่อยครับ ผัดแบบนี้นี่ต้องกั๋วกิ๋นได้ปุ้นนะ คืนฮุ่งปุ้นนะครับ เอากับน้ำลำไยเหมาะขนาด กรอบมากครับท่านผู้ชม แล้วตี้สำคัญคือผักวันเนี้ยครับ ได้ของลุงปิวมาทำแล้วครับ
หวานขนาด
หวานเลยครับ ดีมาก ฉะนั้นแล้วผักตี้เป๋นออร์แกนิก หรือผักตี้ปลอดสารพิษเนี่ย ค่อนข้างตี้จะ นึ่ง บ่เหม็นเขียวครับ สอง กรอบสด แล้วก็มีความหวานอยู่ในตั๋วครับ ใช้ได้เลยครับเพื่อน กาบก็ลำนะครับเน้อ
นี่ถุงกี่บาทคะ
กาละ 10 บาท ถุง 20 บาท หมูกรอบนี่เยียะคนเดียวนะครับ แต่เกยเยียะหมูกรอบไปแล้วนะครับ เปื้อนๆ ถ้าเปื้อนๆ อยากดูวิธีการทำหมูกรอบก็ย้อนกลับไปดูครับ ซื้อหมูสามจั้น ติดหนังมากิโลนึ่งครับ แล้วก็มาทอด หมูน้ำหนักเหลือแค่ประมาณ 6 ขีด 7 ขีดครับ หายไปประมาณ 3-4 ขีดเลยนะครับ เพราะเป๋นน้ำมันครับ มันหายออกไป หมูกรอบกับข้าวพริกข้าวเกลือจะดีครับ เพราะหมูกรอบนี่ใส่แต่เกลืออย่างเดียวเลยนะครับ ทาแต่เกลือครับ หนังมันต๋อนตากแดดก็เอาอัน
น้ำส้ม
น้ำส้มสายชู ทา ทา ทาเนี่ย ตากแดดวันค่ำเลยครับ แล้วแถมวันก็มาทอด หนังมันแห้งดีขนาดเลยนะครับท่านผู้ชม สุดยอด
มาทอดอีกก็กรอบอยู่นะ
ส้มตวยผัก ผักนี่นะ ผัก ผัดผักเนาะ เอาส้มตวยนี่คือใส่ต๋อนขั้นตอนสุดท้ายครับ ก๋นมาสักสี่ห้ากำ คลุกคลุกคลิกก็ปิดไฟเลยเนาะ แล้วเปื้อนๆ จะบ่เจื้อว่าน้ำผัดมันอร่อยมากครับ ตักใส่เลย ข้าวคลุก ข้าวคลุก จะข้าวคลุกข้าวคอกนะครับ คือข้าวเอาน้ำผัดนี่มาคลุกกับข้าว ข้าวคลุก น้ำมันดีมากเลยครับ นี่ครับ พริกตี้เฮาตุ๊บๆ มันก็จะเป๋นเม็ดจะอี้นะครับ เกิดความปลอดภัยครับ ใผอยากตวยก็ตักกิ๋นไป บ่อยากกิ๋นก็เคี่ยขว้างนะครับ พริกแดงนี่เผ็ดจริง วันนี้กิ๋นเป๋นจริงเป๋นจังมากครับ
ตอนแรกว่ากิ๋นสักเล็กสักน้อย
อร่อยมาก อ่ะ แหมสามกำครับ
หมดพอดี
หมดพอดี ลืมบอกรสชาติเนาะ มันจะมีความมัน ความเค็ม ความเผ็ดนะครับ แล้วก็มีหวาน อ๋อ กลมกล่อมเลยครับ ผัดผักเนี่ย ประมาณเนี่ย ถ้าเป๋นผัดผักอย่างเงี้ย เฮาจะบ่ค่อยหื้อมันโดดตังใดตังนึ่งนะครับ หื้อมันกลมกล่อมเหมือนน้ำซุป ผัดผักจะอร่อยมากครับ สอง สอง ท่านผู้ชม กำครับ เน้นๆ หมูกรอบตวย
เคี้ยวให้มีเสียงนะ กรุบกรุบกรุบ
ใส่เอฟเฟกต์เอาบ่ ต้องมีเอฟเฟกต์ครับ หนังกรอบแน่นอน
นี่ครบทุกคนอะ
นี่ครับ หมูกรอบ หมูกรอบ อื้อหือ โอ้
เหมือนแคบหมูเลยมั้ง
ที่จริงใผชอบกิ๋น <coughs> แคบหมูติดมันนะครับ เอามาผัดใส่จะอี้ก็อร่อยนะครับ เหมือนหมูกรอบเลย แต่เพียงแต่ว่า ถ้ามันโยมแล้วมันจะเหนียวๆ หน่อย <laughs> นี่มันได้ แถม แถม แถมครับ เหมาะแต่ครับวันนี้ ปี๋หน้าเปิดแล้วข้าวต้ม
แข่งกับร้านนี้กัน ที่มาเปิดใหม่นี่ คนนักขนาด
นี่เปิดข้าวต้มเมืองชล
ก็ลุกไหนมานี่
นี่ข้าวต้มเมืองผาน เสียดายจิ๊นครับ
กิ๋นหื้อเสี้ยง
อร่อยมาก
ข้าวหมดเลย
สุดยอดครับ เอาละครับ เดี๋ยวก็กิ๋นอยู่นะครับ กิ๋นอยู่ เอาเสี้ยงเลยนะครับ ปี้หนานเกิ้มครับ แม่บ้านสายเขียว ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ใผตี้เข้ามาดูแล้วก็บ่ลืมหื้อกำลังใจ๋กั๋นนะครับ กดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งนะครับ หื้อช่องเฮือนมงคล Channel นะครับ ในรายการอยู่ดีกินหวานครับ วันนี้นำเสนอเมนูผัดยอดกะหล่ำหมูกรอบนะครับ โอ้ย สุดยอดครับ ของความอร่อย เทคนิคแต่ละอย่างตี้บอกเปื้อนๆไปครับ ทำต๋ามได้เลย แล้วก็จะเหมือนตี้เฮาไปกิ๋นร้านอาหารตี้ฝีมือดีๆเลยครับ เพราะว่าส่วนผสมอะหยังตี้ปี้หนานเกิ้มบอกแล้วว่า ความเค็มเฮาใส่นิดเดียวครับ ส่วนความมันน่ะเฮาใส่เยอะๆ อย่างพวกน้ำมันหงน้ำมันหอยเนาะ ใส่เข้าไปครับ แต่ความเค็มของซีอิ๊วขาวใส่นิดๆนะครับ เพราะว่าเฮามีผงปรุงรสตวย เอาละครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขนักๆครับ อยู่ดีกิ๋นหวานกั๋นกู้คนครับ ลาไปก่อนครับ เจอกั๋นใหม่ใน EP ต่อไปครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ